สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเดือนกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเดือนจะเข้าสวนค่ะ เข้าสวนเก็บผักไปทำปลานึ่งกันนะคะ อาหารสุขภาพค่ะ ไปเก็บผักกันเลยค่ะ ผักที่ยายเดือนจะมาเก็บก็มีดอกแครนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมียอดแครค่ะ สวนก็จะเป็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ ไม่ใช่สวนของยายเดือนเองค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถเอาผักมาปลูกไว้กินได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแคค่ะ ก็จะเก็บเอาไม่เยอะหรอกค่ะ สักสองสามยอด แล้วก็จะไปเก็บเอาใบแมงลักนะคะ เก็บไปเสริมผักนิดหน่อยค่ะ ว่านหางจระเข้ที่ยายเดือนปลูกไว้นะคะ ก็จะมีกระถางต้นหอมค่ะ ต้นหอม ต้นหอมปลูกไว้ค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านของยายเดือนมันแคบนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ที่สวนค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ที่แบบว่าไม่เกะกะเขาค่ะ เวลาเขามาตัดหญ้านะคะ ก็จะมีต้นนี่ค่ะ ต้นหอมนี่ค่ะ เพื่อนบ้านใครอยากเก็บกินก็มาเก็บนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี่ค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ ไปดองหลายรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ กำลังอ่อนเลยค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ มันจะขึ้นตามต้นหอม กระถางต้นหอมค่ะ อันนี้ใบแมงลักค่ะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ต้นมันแก่แล้วค่ะ ก็จะเด็ดไปใส่ปลานึ่งนะคะ ต้นแก่แต่ว่าหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปใส่ปลานึ่งหอมอร่อยดีค่ะ นี่คือผักของเรานะคะที่จะทำการนึ่งนะคะกับปลานะคะ นี่ก็จะเป็นปลากระพงกับปลายี่สบนะคะ นี่จ้า ปลานี่คือเราหมักเกลือไว้แล้วนะคะ เรามาทำการนึ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผักต่างๆก็จะรวมกันอยู่ในนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ยายเดือนห่างหายไปสิบเดือนนะคะสิบเดือนนี้พอดีค่ะ ยายเดือนก็ได้เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ คือหนักมากเลยค่ะ ระยะสามเลยค่ะ จ้ะ เดี๋ยววันหลังยายเดือนจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ วันนี้เรามานึ่งปลากินกันก่อนนะคะ อาหารสุขภาพของยายเดือนค่ะ ปลานึ่งของยายเดือนเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ มากินข้าวกับยายเดือนเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปของยายเดือนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายเดือน เพื่อยายเดือนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ